5. นาคสูตร ว่าด้วยพญาช้างปรนนิบัติพระพุทธเจ้า ข้าพเจ้าได้สดับมาอย่างนี้ สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณโฆสิตารามเขตกรุงโกสัมพี สมัยนั้นพระผู้มีพระภาคประทับอยู่คลุกคลีกับพวกภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาพระราชา มหาอมาตย์ของพระราชาพวกเดรัจฉีสาวกเดรัจฉี พระผู้มีพระภาคประทับอยู่คลุกคลีลำบากไม่ผาสุก ครั้งนั้นแลพระผู้มีพระภาคทรงดำริอย่างนี้ว่า เวลานี้เราอยู่คลุกคลีกับพวกภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาพระราชามหาอมาตย์ของพระราชาพวกเดรัจฉีสาวกเดรัจฉี เราอยู่คลุกคลีลำบากไม่ผาสุก ทางที่ดีเราควรปลีกตัวออกจากหมู่อยู่ผู้เดียว ครั้งนั้นในเวลาเช้าพระผู้มีพระภาคทรงครองอันตรวาสกถือบาทและจีวรเสด็จเข้าไปบิณฑบาตยังกรุงโกสัมพี เสด็จกลับจากบิณฑบาตหลังจากเสวยพระกรยาหารเสร็จแล้ว ทรงเก็บเสนาสนะถือบาทและจีวรด้วยพระองค์เอง ไม่ตรัสบอกพระอุปถาก ไม่ตรัสบอกภิกษุสงฆ์พระองค์เดียวไม่มีเพื่อนเสด็จจาริกไปทางป่าปาลิไลยกะ เสด็จจาริกไปโดยลำดับจนถึงป่าปาลิไลยกะ ทราบว่าพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ที่ควงไม้รังในราวป่ารักขิตวันเขตป่าปาลิไลยกะนั้น สมัยนั้นพญาช้างตัวหนึ่งอยู่คลุกคลีกับพวกช้างพลายช้างพังลูกช้างใหญ่ลูกช้างเล็กกินหญ้ายอดด้วนถูกช้างเหล่านั้นกินกิ่งไม้ที่ตนหักลงมากองไว้ ได้ดื่มแต่น้ำขุ่นๆเมื่อพญาช้างนั้นเดินลงหรือขึ้นจากท่าน้ำ ช้างพังก็เดินเสียดสีกายไป พญาช้างอยู่คลุกคลีลำบากไม่ผาสุก พญาช้างนั้นจึงมีความคิดดังนี้ว่า เวลานี้เราอยู่คลุกคลีกับพวกช้างพลายช้างพังลูกช้างใหญ่ลูกช้างเล็ก กินหญ้ายอดด้วนถูกช้างเหล่านั้นกินกิ่งไม้ที่เราหักลงมากองไว้ ได้ดื่มแต่น้ำขุ่นๆ เมื่อเราเดินลงหรือขึ้นจากท่าน้ำ ช้างพังก็เดินเสียดสีกายไป เราอยู่คลุกคลีลำบากไม่ผาสุก ทางที่ดีเราควรหลีกออกจากโขลงไปอยู่ผู้เดียว ครั้นแล้วพญาช้างนั้นก็ได้หลีกออกจากโขลงเดินไปทางเขตป่าปาลิไลยกะ ราวป่ารักขิตวันณควงไม้รังเข้าไปหาพระผู้มีพระภาค ทราบว่าพญาช้างนั้นปรับพื้นที่ที่พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ให้ปราศจากของเขียวสด และใช้งวงตักน้ำดื่มน้ำใช้เข้าไปตั้งไว้เพื่อพระผู้มีพระภาคณที่นั้น ครั้งนั้นพระผู้มีพระภาคเสด็จหลีกเร้นอยู่ในที่สงัด ทรงดำริอย่างนี้ว่า เมื่อก่อนเราอยู่คลุกคลีกับพวกภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาพระราชามหาอมาตย์ของพระราชาพวกเดรัจฉีสาวกเดรัจฉี เราอยู่คลุกคลีลำบากไม่ผาสุก เวลานี้เรานั้นไม่คลุกคลีอยู่กับพวกภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาพระราชามหาอมาตย์ของพระราชาพวกเดรัจฉีสาวกเดรัจฉี เราไม่คลุกคลีจึงอยู่ผาสุกดี พญาช้างนั้นได้มีความคิดอย่างนี้ว่า เมื่อก่อนเราอยู่คลุกคลีกับพวกช้างพลายช้างพังลูกช้างใหญ่ลูกช้างเล็กกินหญ้ายอดด้วน ส่วนกิ่งไม้ที่เราหักลงมากองไว้ช้างเหล่านั้นก็กินหมด ได้ดื่มแต่น้ำขุ่นๆ เมื่อเราเดินลงหรือขึ้นจากท่าน้ำช้างพังก็เดินเสียดสีกายไป เราอยู่คลุกคลีลำบากไม่ผาสุก เวลานี้เรานั้นไม่คลุกคลีอยู่กับพวกช้างพลายช้างพังลูกช้างใหญ่ลูกช้างเล็ก ไม่กินหญ้ายอดด้วนไม่ถูกช้างกินกิ่งไม้ที่เราหักลงมาไม่ดื่มแต่น้ำขุ่นๆเมื่อเราเดินลงหรือขึ้นจากท่าน้ำช้างพังไม่เดินเสียดสีกายไป เราไม่คลุกคลีจึงอยู่ผาสุกดี ลำดับนั้นพระผู้มีพระภาคทรงทราบความสงัดพระวรกายของพระองค์และทรงทราบความคิดของพญาช้างนั้นด้วยพระทัยแล้ว จึงทรงเปล่งอุทานนี้ในเวลานั้นว่า พุทธอุทาน จิตของพญาช้างผู้มีงางามดุจงอนรถนั้นย่อมเสมอกับจิตของพระพุทธเจ้า เพราะอยู่ผู้เดียวยินดีในป่าเหมือนกัน นาคสูตรที่5จบ